ตอนนี้พ่อพงษ์ขึ้นมาเอดผพาหอมกายบางเวียงขึ้นมาพี่น้องเบิ้องบนธรรมาศาสตร์งามบะธรรมาศาสตร์จุดบ้องบ่ายอะไรพี่น้องไหมพัดพอนกินข้าวเที่ยงวันนี้ พ้ากาซีเนาะเดี๋ยวนี้นะขากาซีขึ้นภูเข้าหลักได้เีกินข้าวเทียงก็ขึ้นภูเขาหลักทรมาซัดู้ข้าหลักพี่เาคือขึ้นภูเขาหลักได้บะนเมืองกาซีกินข้าวเทียงบะนทักค่อนยิงข้าเทียงสองครถส่องที่ทีมงานเดียว จัดอาหารนี่ยังได้อาหารการกินเท่านะต้มไก่โอ้แจ้ามักเล่นต้มไก่ป้ออาหารบังกรลายต้มไก่หลาดไก่ดุดำไก่ดุดำกินข้าวเที่ยงได้พวกเราแล้วกันเด้อกินข้าวได้ประเด็น ตอนกินสิบไรท่าเบื้องแรบผมีขาดรอบเหี่ยวจบสุีอยู่แล้วพี่ดาวตอนนี้ไปรับกิมจั จุดซุมวิวภูเขาลักาา้ปจุดซุมวิวสูงสุดท่องเขต่ภูกาลักพี็น้หงอันนี้เป็นทางขึ้นมาทางขึ้นมาเห็นปะ ดินเกลื่อนทางเกลื่อนโอ้รถพ่งพงบินขึ้นมาลำบากขนาดทีมงานไทยหมดหงานค้างานอาหารวันนี้กับเจ้ากอนพักรถจุดชมวิวมีหาอาหารตามสั่งทุกอยา่าง รถกระคารมามาเวีนี่วดอยางรอบบางบรรยากาศจุดชมวิวกันพี่น้องรถเข้ามาลยรถนี่รถจ่บอนาทีก็จะมามาชมวิว มีแต่นักท sì> ่องเที่ยวมาเจ้ามาลินมาชมวิวควบงก้าย่างมาหลบอากาศงามวะงามบ่เริ่มมีหม้อมีเมฆแบบพี่น้องพูด ทับธรรมศาสตร์เขียผู้เก้าหลักเมื่อทางภาษีเมื่อทางหลวงข้บามันกระดักทองเทียนตัวนี้จะมาทอดสามแยกเมืองเสียงเง อุสารเนี่ยด้านขวาไปเมืองน่านหละ่ะครับไปซื้อก็ไปเมืองเมืองภูคก็ตเอามพวงมาถ่ทางเมืองน่านมาไปดวงขมังอัตสารเนี่ยตลาดตอนในฮอดวงเวียนตลาดท่าลาดสาม อยู่ในตัวกลางเมืองหลวงเขาบอกวงส่วนสาธารณรัฐหลานซากพอผมกับมหอดแม่ในเมืองหลวงเขาบอกเด้อพี่น้องเลยนี่ส่วนสาธารณะลานซากนะมันโรงเรียนกำลังที่ออกจากนี้สิอเป๋ส่วนเจ้าอนุวงศ์ขึ้มาขับไปเที่ยวส่วนเจ้าอนุวงศ์ก็ รอท่าทิพงานคันที่สองมามาถรงเรียนก็้วย,ยึดใจกลางเมืองหลวงขบานะ่ะเมื่ออึดยังจะขึ้นไปทาง,งเมืองเวียงคำที่หนึ่งเมืองเวียงคำก็แค่หนวงขบางแล้วนี่คือเดิน ส่วนสาธารณะ,ละนะหลานสางอยู่แขนงของพ่าบาทพี่ดองโอ้มีคนมาลิ้นมาหนาหลายตอนแรงบรรยากาศงายหนึ่งแรง,งมีอาหารการกินเพียบรถกำลังมากำลัง,งมาลินบันฑิตพอพงกับฮอตลวงผ้าบา,ออบางแล้วพี่้องพอาดองผ้าบางแล้วพักผ่อนก่นนอน โรงแรมโรงแรมของแพนงน,นะพี่น,น้องนลยเคยนึงกับประมาณสามร้อยบาทคืนนึงสามร้อยบาทก็เป็นนอนเยอะพี่น้องครบสุดทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าโอเคดีหลวงบาบางถือว่าทึ่งแหละสามร้อยบาทเมื่ออื่นอย่างที่เดินทางต่อมื่อนี้พักที่หลวงวบางก่อนพี่น้องอ่าวตอนนี้แหละ,ะพอพูกับว่ากด ติดตามมาดิเดอกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอพงคุณมส่งไปได้๋ยอื่นจะอัพเบสให้อีกเธอหนึ่งบายบาย